สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับดวงชะตาเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้ครับเริ่มต้นปีมาก็มีดวงเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง รับปีใหม่กันเลยทีเดียวนะครับตำแหน่งดวงดาวเข้าสู่จุดสวยในดวงชะตาจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ ดวงชะตามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลัคนาราศีพฤษภคือดาวเข้าสู่จุดดีนะเข้าเรือนสุภะเข้าเรือนกัมมะเข้าเรือนลาภะเข้าเรือนกระดุมพะโอ้โห ดูดิ เรียกว่าหมดแล้วพบร้ายๆหมดแล้วอริมรณะวินาศไม่มีเลยนะจ๊ะลัคนาราศีพฤษภดวงดีรับปีใหม่อย่างชัดเจนและดูดีอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละดวงทีละดาวจะได้เข้าใจกัน เริ่มต้นที่ดาวพระเกตนี่หลังจากสถิตภพวินาศมาอยู่ยาวนานสองเดือน ดาวพระเกตก็ได้เวลายกย้าย เข้าสู่เรือนลาภะ ภพที่สิบเอ็ดของดวงชะตา ดาวพระเกตเข้าบ้านดาวพฤหัสดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ เข้าบ้านดาวพฤหัสดาวบุญกุศล พูดอย่างนี้ก่อน ดาวเกตเนี่ย เวลาย้ายเข้าเนี่ย ตัวเขาอ่ะ มีฤทธิ์ แต่เขาแสดงออกเองไม่ได้ เหมือนเทวดา จะมาแสดงปาฏิหาริย์อะไรมันต้องแสดงออกผ่านอะไร ร่างทรง ถูกไหมเนี่ยร่างทรงของเกตคือพฤหัสเป็นคนมีบุญ พฤหัสคือบุญกุศล ฉะนั้นดาวเกตเขาจะส่งเสริมส่งกระแส อำนวยชัยให้พรให้ลาภผลเพราะเขาเข้าเรือนลาภะ เขาก็ต้องให้ผ่านดาวพฤหัส คือตัวเขามันเป็นอากาศธาตุอ่ะเข้าใจไหม วินเป็นวิญญาณธาตุอ่ะ พอเป็นวิญญาณธาตุเนี่ย ปกติเราไม่ได้เห็นวิญญาณนะครับ ถูกไหมเนี่ยเราเดินไปไหนทั่วไปเนี่ย เราไม่ใช่คนพิเศษอะไรแบบเห็นคนเห็น วิญญาณเห็นผีอะไรเนี่ยเราไม่เห็น แต่บางทีมันก็รู้สึกได้ว่าเอ้ยมันมีอะไรแปลกๆเนี่ยแหละดาวเกตมันทำหน้าที่นี้ ทีนี้ดาวเกตอย่างที่บอก เขาเข้าเรือนลาภะก็แสดงว่ามาให้ลาภ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาให้ลาภมาให้โชคลาภ แต่โชคลาภนั้นก็จะต้องผ่านดาวพฤหัสซึ่งมันเข้ากันดีครับเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวบุญ เป็นดาวแห่งคุณธรรมความดี ทีนี้ให้ลาภให้อะไรให้ยังไง ก็ให้เงินนะสิครับเพราะดาวพฤหัสบดีเข้ามาสู่เรือนการเงินนี่ และได้ตำแหน่งอุจจวิราชราชโชคฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ มาจริงด้วยรอบนี้มาจริงด้วยเพราะดาวเกตส่งกระแสมาถึง เขาแสดงผ่านดาวพฤหัส และดาวพฤหัสเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยอย่างนี้ก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับมรดกด้วยอ่าบวกกันเข้าไป และดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้นะหนึ่งเป็นอุจจวิราชดูดีนะสองอยู่ในเรือนการเงินนะก็คือพฤหัสมาให้เงินนะ สาม เห็นดาวอาทิตย์ไหมดาวอาทิตย์ส่องแสงไปที่ดาวพฤหัสดาวพฤหัสเพ็ญนะครับ ดาวพฤหัสเพ็ญนะครับ เนี่ยสมมุติไม่ใช่สมมุติอ่ะอันเนี้ย คือเราเห็นเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมตารางทักษะเนี่ยจริงๆนะมันคือโลก เนี่ยไอ้ ราศีตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นสุริยวิถีคือเส้นที่ดวงดาวโคจร เส้นสุริยวิถีก็จะมีกลุ่มดาวเคราะห์ดาวฤกษ์ดาวฤกษ์ก็คือดาวจักรราศีเนี่ยสิบสองราศีและดาวเคราะห์ก็โคจรหมุนไป และตรงกลางเนี่ยคือโลกฉะนั้นพระอาทิตย์ส่องแสงมาฝั่งนี้ก็เป็นกลางวัน ฝั่งครึ่งนี้นะเป็นกลางวันฝั่งนี้ก็เป็นกลางคืน เห็นไหม พฤหัสอยู่ฝั่งกลางคืน พอตกค่ำเราก็จะเห็นดาวพฤหัส ส่องแสงเพ็ญ เอาง่ายๆเลยเนี่ยเนี่ยวันนี้วันที่ห้ามกราใช่ไหมประมาณวันที่สามมกราเนี่ยพระจันทร์ก็อยู่ตรงนี้ด้วยพระจันทร์เพ็ญวันที่สามมกรา ทีนี้เราไม่ได้เห็นพระจันทร์ดวงเดียวเราจะเห็นดาวพฤหัสด้วยครับ สามมกราไปดูได้ท้องฟ้า ไปดูได้เลยท้องฟ้า ไปดูที่พระจันทร์เต็มดวงแล้วเราจะเห็นดาวอีกดวงหนึ่งกระพริบอยู่ มีแสงสว่างอยู่นั่นแหละดาวพฤหัส เมื่อพฤหัสเพ็ญ จันทร์ก็เพ็ญเนี่ยเนี่ยสามสี่ห้าเนี่ยสวยเลย นะ ก็ดูดีในดวงชะตานะสิครับ การเงินสวย ตรงนี้ดาวเกตมาดวงเดียวนี่โอ้โห เขาเรียกว่ามาอวยชัยให้พอแล้วนะครับเทวดามาให้ลาภลาภมาให้เงิน จบ เอาต่อไหมต่ออีกหน่อยดาวพุธครับ ดาวพุธก็ดาวการเงินไง เนี่ยเห็นไหมมันต่อเนื่องไหมดาวพุธเป็นดาวการเงินดาวการเงินเข้าสู่ภพสุภะ การเงินก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ดาวพุธคือคำพูด ดาวพุธคือการเจรจาติดต่อสื่อสารการอ่านการเขียน ฉะนั้น อยากได้เงินทำไง พูดเจรจาอ่านเขียนสร้างผลงานใครเป็นนักเขียน ใครเป็นนักร้อง ทำ paper ส่งงาน เนี่ยหรือใครที่ทำคลิป ไม่ว่าจะเป็นบ้านดำบ้านฟ้าบ้านแดงอะไรทั้งหลายเนี่ยเนี่ยดาวพุธทั้งนั้นแหละ ทำไปแล้วก็จะได้เงิน หรือใครที่ทำงานนั่งโต๊ะปกติทั่วไปก็เอกสารทั้งหลายสัญญาทั้งหลายก็เป็นผลงานทั้งนั้น แล้วมันเข้าภพสุภะ เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง แต่บางทีเขามองว่ามันเป็นพินทุบาทนะพินทุบาทแปลว่าพุธอยู่ในภพที่เก้าเนี่ยอันเนี้ยหนึ่ง มันต้องเกิดวันพุธด้วย สำหรับคนที่เกิดวันพุธอ่ะมันอาจจะมีการเขาเรียกว่า พูดจาแล้วมันพีมันผิดเพี้ยนผิดพลาดไปมีบ้าง แต่ สุดท้ายแล้วมันก็จบได้ด้วยดีเพราะยังไงมันก็อยู่ในภพสุภะไม่มีปัญหาครับ แต่มันอาจจะมีบ้างสำหรับคนเกิดวันพุธนะเน้นนะว่าคนเกิดวันพุธเนี่ยดาวพุธเข้าภพที่เก้าเนี่ยมันอาจจะมี เขาเรียกว่าติดขัดพูดผิดพูดถูกเอกสารผิดอะไรเงี้ยแก้ไขวุ่นวายสักนิดนึงแค่นั้นเองครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าไม่ใช่ปัญหานะ พินทุบาทแบบภพพุธเก้าเนี่ยไม่เท่าไหร่ ผมเช็คมาหลายดวงแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยตรงไม่ค่อยจริงอะ ที่บอกพูดจาเลื่อนเลอะเปอะเปื้อนพูดจาไม่รู้เรื่องพูดจาไม่ดีสำหรับคนที่เกิดวันพุธและดาวพุธอยู่ในภพที่เก้าของดวงชะตา เนี่ยตำราเขาบอกไว้เป็นพินทุบาท แต่ผมดูมาหลายคนแล้วไม่ว่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดา ไม่ค่อยเป็นอย่างนั้น ไม่ค่อยเป็นอย่างนั้น อาจจะมีบ้างที่คนอาจจะมองว่าพูดเก่งแล้วก็ดูแบบ กระล่อนอะไรเล็กๆน้อยๆปิ้นป้อนอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าแต่จริงๆนะเป็นลักษณะของพูดเก่งพูดดีอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็อาจจะหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ครับเป็นไปได้แต่มันไม่ใช่เรื่องร้ายสำหรับเจ้าตัวนะจ๊ะ อ่ะพุธเก้าก็คือ ดาวการเงินเข้าสู่จุดเจริญรุ่งเรืองก็จบอะครับไม่มีปัญหาแล้วครับ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะคือสิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้าสู่จุดที่เจริญรุ่งเรือง ดีครับ สิบสี่มกราดาวอาทิตย์เข้ามาผสมผสานดาวอาทิตย์คือดาวหลักทรัพย์ เอาดีเข้าไปอีกดาวหลักทรัพย์โคจรเข้าสู่ภพที่เก้าเป็นไง เป็นยังไง ดาวอาทิตย์กับดาวพุธนี่คู่บริหารอาทิตย์คืออำนาจพุธคือการเจรจาอำนาจในการต่อรองเจรจาเห็นไหม สวยงามและอยู่ในภพที่เก้าก็ภพที่เก้าคือภพสุภะแปลว่าเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองจบครับ ไม่มีอะไรค้างคา ดีสถานเดียว หลักทรัพย์ เจริญก้าวหน้า ก็พูดง่ายทรัพย์สินเพิ่มขึ้น สวยงามครับไม่มีปัญหาอะไร ไปกันต่อมันยังไม่หมดอ่ะ ดาวศุกร์กับดาวอังคารมาพร้อมกันนี่ ดาวอังคารเป็นดาวคู่ครองของคุณโคจรเข้าสู่ราศีมังกรมีตำแหน่งเป็นมหาอุดคู่เป็นไง คู่มีอำนาจ คำว่าคู่มีอำนาจไม่ใช่แค่คู่ครองอย่างเดียว ไม่ใช่แค่คู่รักสามีภรรยาอย่างเดียว หมายถึงคู่เจรจาคู่ต่อรองหุ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยนะ มันก็เป็นไปในทางที่ดีครับเพราะยังไงมันก็อยู่ในภพสุภะ เข้าใจไหมมันอยู่ในภพสุภะสุภะแปลว่าเจริญรุ่งเรือง ทีนี้มันอาจจะจะสำหรับบางคนเนี่ย คู่เป็นมหาอุดดาวคู่เป็นมหาอุดเนี่ยยิ่งใหญ่ มันก็เป็นจังหวะที่เราต้องยอมยอมอะไรนิดๆหน่อยๆไปบ้างอ่ะเข้าใจไหมเพราะยังไงก็ตามเขาก็ยังเป็นคู่ของคุณดีกับคุณเขาไม่ได้เป็นตัวร้าย สำหรับคุณเข้าใจไหม และดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณก็ไปอยู่ร่วมด้วยเนี่ยคู่มิตรกันไง เห็นไหม เนี่ยดาวประจำตัวกับดาวคู่ครองเป็นดาวคู่มิตรกันศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา พฤษภปากหวานไหม <laughs> ปากหวานก็ต้องนี่หน่อยนะเอาอกเอาใจนะบางคนมันมีหลายลักษณะบางคนไม่ได้ว่าพูดเก่งพูด เยอะปากหวาน แต่มีอะไรช่วยเหลือตลอด เปย์หนัก มันอาจจะไม่ใช่การเปย์แบบสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยแต่หมายถึงว่าถ้ามีอะไรช่วยเหลือ เนี่ยเขาเรียกว่าดาวศุกร์ดาวศุกร์มันเป็นมีน้ำใจ ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ เขาถึงเรียกว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา และช่วงนี้ดาวอังคารเป็นอุดด้วยเมื่อดาวอังคารเป็นอุดเขาก็ดึงดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรเนี่ย ดีไปด้วยกันครับเพราะเป็นดาวคู่มิตรผสมผสานกัน ตำแหน่งนี้ก็พบสุภะล้วนๆสี่ดวงสี่ดาวเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองอะไรบ้างเจริญก้าวหน้าไล่ไปเลยหนึ่งตัวเอง ดาวพุธสองการเงิน ดาวอังคารสามคู่ครอง ดาวอาทิตย์หลักทรัพย์สี่เรื่องนี้โอ้โหจบ เข้าสู่จุดดีเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทั้งหมดทั้งมวลไปอยู่ในบ้านของดาวเสาร์ ดาวเจ้าเรือนสุภะ ดาวเจ้าเรือนสุภะไปอยู่ในภพกัมมะ เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง เรื่องอะไรเรื่องงาน แล้วงานดีไหมดีเพราะราหูเป็นเกษตรก็แปลว่างานมั่นคง ไล่กันเห็นเห็นอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องมีอะไรพิเศษไม่ต้องทายให้พิสดาร ดวงมันมาง่ายๆก็ทายง่ายๆไปอย่างนี้จบ แล้วดูดิดาวเกตก็ลาภะโอ้ดาวพฤหัสก็อยู่ในเรือนการเงินอยู่ยาวถึงเดือนพฤษภาครับสบายใจสบายอุรา สำหรับลัคนาราศีพฤษภ ปิดท้ายปลายเดือนก็ดาวพุธยกเข้ามาสู่ภพ กัมมะเห็นไหม ดาวการเงิน ดาวสิ่งใหม่ๆ เข้าสู่ภพ กัมมะ รายได้ใหม่ งานใหม่โครงการใหม่การเริ่มต้นใหม่ มีเกณฑ์ที่อาจจะยากหรือมีปัญหาบ้างนะอันนี้เราไม่ได้ เรียกว่าทายกันแบบ อวยกันจนเกินไป มีปัญหาบ้างครับเพราะอะไร ก็ดาวพุธเข้าบ้านราหู ซึ่งราหูกับพุธเนี่ย คู่ศัตรูไม่ถูกกัน อันเนี้ยคู่มิตร เนี่ยอ่าอันเนี้ยคู่ศัตรูอาทิตย์กับอังคาร ราหูกับพุธก็ คู่ศัตรูเช่นเดียวกัน มันเป็นคู่ศัตรูแบบ หมั่นไส้กันอะ หมั่นไส้ แซะกันไปแซะกันมามีปะทะคารม แต่มันไม่เลือดร้อนเลือดเดือดเหมือนอาทิตย์กับอังคารที่จะต้องซัดกันอย่างเจอหน้ากันคือซัดเลย มีมือมีมือใช้มือครับ <laughs> อย่าให้พูดต่อนะมีมือใช้มือ มีไม้ใช้ไม้แล้วกันเออเป็นลักษณะอย่างนี้นะถ้าอาทิตย์กับอังคารนะเนี่ย แต่อันเนี้ยไม่มีปัญหาเพราะเขาอยู่ในเรือนสุภะ แล้วมันมีดาวกำกับอยู่เนี่ยมันมีดาวอังคารดาวดาวศุกร์กำกับอยู่มันช่วยกันเข้าใจไหมดาวศุกร์มันเป็นตัวกลางเพราะเป็นคู่มิตรกับดาวอังคารเป็นคู่สมพลกับดาวอาทิตย์เนี่ยมันยังมันยังมีเขาเรียกว่าสามเศร้าเจรจากันได้ พุธเสาร์ ก็เป็นคู่สมพลเช่นเดียวกันและเสาร์กับราหูก็เป็นคู่มิตรเช่นเดียวกันเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าสามเศร้าอยู่ คำว่าสามเศร้านี่หมายถึงว่ามันคานกันมันไม่ได้แบบ เจอกันแล้วมันตีกันเลยเข้าใจไหมอันเนี้ยไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมงานใหม่หรือลูกน้องบริวารใหม่ๆเข้ามา เราก็ใช้ความเมตตาสักนิดนึงเนาะ บางทีมันขัดหูขัดตา บางทีมันขัดหูขัดตาครับ นะเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นเป็นดาวตัวแทนของบุตรบริวาร บริวารก็คือลูกน้อง สิ่งใหม่ๆบางคนอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่เด็กอะ่ะ คือปุตตะมันแปลว่าเด็กก็จริงแต่มันก็แปลว่าใหม่ด้วยบางทีคนใหม่เข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่อาจจะย้ายมาจากหน่วยอื่นอาจจะอายุมากกว่าเราก็ได้ไม่ใช่เด็กก็ได้ แต่เป็นคนใหม่หน้าใหม่ไงพอมาถึงก็เป็นไง อ้าว สไตล์การทำงานไม่ตรงกันเนี่ยพุธอันธพาลวิวาทราหู มากระทบกับงานมากระทบทำให้งานมันจังหวะที่เราเคยชินอะไรเงี้ยมันมันมีเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็ต้องค่อยๆเจรจาเพราะมันมีดาวเสาร์อยู่นะดาวเสาร์มันเคลียร์อยู่นะ คู่เนี้ย <coughs> ค่อนข้างโอเค ค่อนข้างโอเค ฉะนั้นเนี่ยมันคานอำนาจกันหมดเลยเนี่ยคู่คู่มิตรคู่สมพลคู่มิตรคู่สมพล แต่มันก็จะมีจุกจิกจุกจิกกันบ้างแหละนะครับก็ก็จัดการกันไปแต่โดยโดย เขาเรียกว่าโดยระบบ ต้องบอกว่าดวงเนี่ย ข้อดีมันเยอะ มันสบายใจได้โชคลาภมี โอ้โหเป็นไงโชคลาภมาให้เงินสวยงามดาว อ่ะ สามสิบมกราเนี่ยเหลือสามดวงแล้ว แต่ก็ดีอยู่และดาวพุธเข้ามาตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้แต่มันก็ต้องมีภาวะใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวช่วงเดือนมกรากุมภา เดี๋ยวดาวเสาร์ขยับละ อ่าคราวนี้นะ มันอาจจะชงเชงชงเชงสักนิดนึงแต่เดี๋ยวดาวพุธแป๊บเดียวครับขยับตามไม่ต้องกลัวนะ โดยภาพรวมดูดีโอ้โหวันที่สามสิบมกราคมดาวจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลักษณ์ด้วย หนึ่งกุมภานี่ เลขออกไหมเนี่ยหรือจะออกวันไหน งวดงวดเดือนมกราเนี่ย ถ้าออกในหนึ่งกุมภาหรือสามสิบมกราเนี่ยสวยเลยนะพระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลักษณ์กุมกับดาวเกตเนี่ยสองเก้าเก้าสองเนี่ยสวยมาก ดาวพฤหัสอยู่เรือนการเงินเนี่ยห้าสองเก้าเลยพฤษภ นะงวดเนี่ยสามสิบหรือหนึ่ง หนึ่ง สามสิบเอ็ดมกราใช่ไหมหนึ่งกุมภาเนี่ยถ้าออกเนี่ยดาวจันทร์ก็ขอให้อยู่ตรงเนี้ย นะสวยครับ ลัคนาราศีพฤษภเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะเจริญก้าวหน้าดาวเข้าภพสุภะสี่ดวง มีวันที่สามสิบอะดาวพุธหนีไปแล้ว ก็เต็มเดือนแล้วเนาะก็เกือบเต็มเดือนอะเหลืออีกหนึ่งวันนะ ก็ถือว่าภาพรวมสวยดูดีฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ครับอย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ มกราคมลัคนาราศีพฤษภอาจารย์ตั๋งดวงปังสิบทิศดวงเจริญก้าวหน้ารับปีใหม่ เฮงปังรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ